มื้อใดนั่นเขาเจ้ายังบ่ทันได้กำหนดมื้อมาในขอนแก่นเฮานี่ล่ะ ในขอนแก่นตอนนี้ก็มีอ่าที่ที่เขาเจ้าเพิ่นแพลนไว้ก็มี อ่า มีมอขอ มีตลาดอูฟู มีตลาดต้นตาล มีตลาดยูดี แล้วก็ อ่าอุบลตลาดหยังน้อหรือใครมีข้อมูล อุบลพี่น้องที่อยู่อุบลนะใครมีข้อมูลที่ คนไปเดินตอน บ่ายตอนเย็นเยอะๆครับ ตลาดที่หยังพี่น้องส่งข้อมูลให้พ่อในเด้อ คือเขาเจ้าอยากไปคือทุกอ่าอันนี้บ่ว่าไปเก็บเงินในพี่น้องคือ ไป เดี๋ยวมันสิหลุด <laughs> เดี๋ยวมันสิหลุด เดี๋ยวมันสิหลุด ตลาดคือเพิ่นต้องการไปตลาดที่ชุมชนที่มีชุมชนที่มีมวลชนเยอะๆ คือทุกตลาดที่ไล่มาเนี่ยคือพ่อกับลูกต้องได้ไป คือเป็นตัวแทนของระเบียบวาทะศิลป์แค่สองคนนะครับ เป็นตัวแทนของระเบียบวาทะศิลป์แค่สองคนแต่ที่นี่เพิ่นก็เลยอยากให้ว่าเออ คนติดตามพ่อติดตามน้องเยอะเท่าไหร่ มีมวลชนมากไหมเนี่ยคืออันนี้พ่ออยากให้อ่า เดี๋ยวฮอดได้มืออีหลีเดี๋ยวพ่อสิบอกอีกเที่ยนึงเด้อพี่น้องเด้อ และพี่น้องก็สิมีส่วนร่วมนำคือกัน ส่วนร่วม ส่วนร่วมแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังบ่ทันบอกคือรวมอีหยัง <laughs> ฉะนั้นจึงจึงขอบอกพี่บอกน้องไว้ว่าถ้าหากว่าวันไหนถ้ามีกำหนดการออกมาจริงๆ พ่ออยากให้ทุกคนนะครับเกณฑ์มวลชนไปให้กำลังใจพ่อกับลูกเยอะๆเด้อ เพื่อสิบ่ได้ขายหน้าขายตา <laughs> เซ็นทรัลอุบล เอ่อถ้าเป็น outdoor นะเป็น outdoor สามารถว่าเล่นรถแห่ได้ไหม เล่นรถแห่เอารถแห่ไปจอดเล่นได้นะพี่น้อง สามารถเอารถแห่ไปจอดเล่นแล้วคนไปชอบไปเดินไปซื้อของไปอยู่ไปกินในช่วงนั้น หลาย จังเสีย น่าจะเป็นบ่ายๆพุ่นล่ะพี่น้องบ่ายค่ำบ่ายเลิกงานพุ่นล่ะคิดว่านะช่วงคนเลิกงานแล้ว ครับพี่น้องว่าสี่โมงห้าโมงแลงเนี่ยพี่น้องคิดว่าตลาดไหนอ่าอย่างยูดีนี้คือชัวร์อยู่แล้วเนาะอย่างยูดีนี่ก็จะย่างตั้งเบิดมืออยู่แล้ว แต่ขอนแก่นนี้ต้นตาลก็จะเป็นช่วงเย็นอยู่แล้ว แต่อูฟูนี่พอเคยบอกกันไปแล้วอูฟูนี่บ่บ่น่า บ่น่าจะ ตอบโจทย์ เพราะอูฟูนี่จะเป็นตลาดพวก อ่า ผักอาหารผลไม้เนาะ เลือกเสื้อผ้าก็มีอยู่อยู่อยู่ภายใน แต่เจ้าเขาเจ้าก็สิมาหาข้อมูลอีกเทื่อนึงอยู่ แต่สำคัญอุบลเนี่ยเขาเจ้าได้ถามพ่อว่า เอ่อพ่ออุบลพ่อว่าตลาดไหน แต่ที่แรกเขาเจ้ากำหนดการมามันมีตลาดที่หยังน้อพ่อก็จำชื่อตลาดบ่ได้เขาเจ้าให้มาอยู่ ตอนนี้ถึงตลาดดอนโมงแล้วเพิ่นสิปล่อยให้รับขี่ไปฮอดอุดรซะบ่ไปฮอดพู้นสิบ่จ่มให้พ่อติมื้อแลงนำไปเอาดอกโลกนอนกับพวกอ้ายเขาอยู่หั่นล่ะติว่าพอใจซะบ่ไปฮอดเชื่อบ่พ่อสิว่าไปพ่อบ่ไปปุ๊บเพิ่นก็สิเสิร์ชหาหม้องกินหม้องไปไปนอนท่าเป็นเป็นอ่าร้านอาหารเป็นเถียงนาเป็นแพเป็นหยังไปจั่งซั้นล่ะคันเชื่อเชื่อบ่คันพ่อบ่ไปพ่อปล่อยไปเดะนี่เพิ่นก็สิเสิร์ชหาหม้องใดสามารถพาพวกอ้ายไปนอนรีแลกซ์นั่งรีแลกซ์ตาม <laughs> แพตามร้านอาหารนำเถียงไร่เถียงนาได้วันนี้ไปหม้องจั่งซั้นตกเบ็ดพู้นแหล้วสิว่าสิมาหม้องตกเบ็ดหาปลาพู้นล่ะคนเดินทุ่งศรีเมืองเดินเดินทุ่งศรีเมืองเอ่อทุ่งศรีเมืองมันจะเป็นตลาดกางเต็นท์แม่นบ่กางเต็นท์ยามมื้อแลงติวัดจอมศรีจ้ามื้อแลงพ้อกันเด้อวิภาพันธ์สวัสดีพ่อสวัสดีครับกลัวลาอยากไปครับพ่อครับปากตกแท้ๆครับ <laughs> เจริญศรีค่ะตลาดเจริญศรีหมายถึงอุบลแม่นบ่ตลาดเจริญศรีนี่คือหมายถึงอุบลแม่นบ่ครับเจริญศรีแม่นหม้องบ่พ่อไปลงเออแม่นๆเนาะหม้องบ่พ่อไปอั่นปิดวิกล้อมผ้าเด้เนาะหม้องเขาเจ้าจ้างไปลงเด้เนาะเพราะมันมีตลาดมันมีขายของกินของใช้มีทั้งผักผลไม้เออแม่นอยู่ตลาดเจริญศรีวารินชำราบเนาะ <laughs> แม่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกำหนดการชัดเจนแล้วเดี๋ยวอ่าตอนนี้คือคือทางทางทางเพิ่นนะครับทางเพิ่นเพิ่นก็กำลังเช็คคิวให้พ่อคือกันว่าพ่อจะไม่ต้องเดินทางไกลถ้าพ่อเล่นอุดรก็คือจัดวันที่พ่อเล่นอุดรถ้าพ่อเล่นขอนแก่นก็จัดวันที่พ่อเล่นขอนแก่นถ้าพ่อเล่นอุบลก็จัดวันที่พ่อเล่นอุบลประมาณนี้อ้าวรถผู้ใดล่ะเนาะบาดไม่ใช่ลูกๆเราเนาะอุบัติเหตุหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอ๋อไม่ใช่ว่าจะได้มาขวางรถโมดินยังสั่นเดี๋ยวมือใดเดี๋ยวพ่อพ่อบอกอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้ใส่ใส่บอกให้ฮอดให้ใส่เสื้อสีใดไปพร้อมเด้มื้อนั้น พี่น้องต้องร่วมพลังใส่เสื้อใส่เสื้อไผบ่ทันมีเสื้อลูกคันบ่มีเสื้อลูกพี่น้องก็ต้องใส่เสื้อสี สีจะต้องกำหนดบอกอีกทีอีกเทื่อนึง เพื่อแสดงพลัง โอ้ยนั่นหนั่นฮอดนั่นหูมือให้เนาะ <laughs> นั่นหูมือให้เนาะ <laughs> แต่พอต้องไปลดหุ่นพ่อลดแบบใดละบัดนี้เอา พ่อสิไปลดหุ่นแบบใดว่าจังสิลดได้บ่เนี่ย มันผสมเข้ามาเป็นดาราได้บาดนี่ เมื่ออ้วนอึดปืดยุ่งเสีย หน้ากับปานกระด้งแล้วพ่อก็ได้ <coughs> บ่แม่นหยังเด้พี่น้องกินแซ่บย้อนหยังวะติ กินแซ่บย้อนพี่น้องเอากับข้าวมาฝากพ่อฝากลูกฝากเต้า กินแม่นแท้กินกับแจ่วบองโอ้ยแซ่บหลายแจ่วบอง กินแล้วออกบ่เป็น เรียกปลาแดกแบบมักโดนๆน่ะแหมจำเราติดคำเข้านั่นแหม เออแซ่บนำมันนั่นล่ะพี่น้องกินจนจนได้จมกับพ่อใหญ่เปียจมกับไอ้เบสว่าอ้อพวกเฮาคือกินข้าวอิ่มบ่เป็น <laughs> กินคีโตเหมือนน้องเลยครับคีโตพ่อยังบ่เข้าใจว่าคีโตมันมีมันมันมันสามารถเฮ็ดให้จ่อยได้จั่งใด พ่อยังบ่เข้าใจคือกัน มันก็เป็นแค่เครื่องปรุงน้ำจิ้มธรรมดาบ่แม่นติ กินคีโตเหมือนน้องครับพ่อ กินขึ้นน่ารักกว่ากันคีโตติเหรอใส่เสื้อ เสื้อลูกมีหลายตัวค่ะ มีงานที่หนองคายไปไหมครับ หนองคายหนองคายหนองคายนี่แน่ๆก็คือวัดหลวงพ่อพระไสยล่ะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพ่อเบิ่งก่อนว่ามันมีอีกบ่ หนองคายบ่แม่นสิมีอยู่บ่หือ สุมิสวัสดีครับสวัสดีครับลูก ออมี่สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ โอ้ยลุ้นคักแท้น้อยศใจว่า ครับพี่น้องต้องเกณฑ์คนถ้านักเรียนคันผู้ใดเป็นครูเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับพี่น้องต้องให้นักเรียนไป เฮ็ดรายงานมื้อนั้นเด้อ ทุกคนต้องไปหาข้อมูลตรงนี้มาส่งอาจารย์นะว่าวันนี้อ่าต้าวหยองกับพ่อเอ๊ะมาทำอะไรที่นี่ ถ้าใครไม่ไปโดนหักคะแนนวางสิเด้อ <laughs> พี่น้องผู้ใดเป็นหัวหน้า <laughs> เป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆก็เออทุกคนวันนี้ ต้องไป อ่าหาข้อมูลตรงนี้มาให้หัวหน้านะ <laughs> ไม่งั้นหัวหน้าไม่ให้ความดีความชอบนะต้องสร้างจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นหน้าเป็นตาแห้งอีหลีเด้อพี่น้อง เจอหมอบีบีเหลือเกินเขาจะมาขึ้นเวที อีกยังไหมโอ้ยอันนี้ก็เอ่อเหลือตัวลูกที่ดอกแต่ว่าก็ในเมื่อมันเป็น อ่าความมั่นคงของลูกเนาะพี่น้องเนาะ สายหมอเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ทำหน้าที่เท่ากับหมอคนหนึ่งนั่นแหละ ถึงจะเป็นการฝึกงาน ครับก็เท่ากับทำหน้าที่เหมือนหมอคนหนึ่งก็ต้องไปตรวจคนไข้ ต้องไปให้คำปรึกษากับคนไข้ อ่าทุกเช้าทุกมื้อนะครับต้องก็ไปเฝ้าเข้าห้องนั่นห้องนี้นะครับ แต่ว่าก็ดีใจภูมิใจนำลูกที่เขามีความอดทนสูง บางครั้งก็สิเมื่อยแน่ก็สิจ่มแน่โพดแน่พี่น้องก็ให้กำลังใจลูกแน่ก็แล้วกันนะครับ เมื่อไหร่อาจารย์พ่อจะมีคนขับรถ ก็จริงๆแล้วก็เดี๋ยวนี้เอิ้นเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาขับกันเลยครับเพราะว่าหลาน หลานแม่ก็ขับรถเป็นทั้งสองคนอยู่ ก็ ไว้ใจได้ไว้ใจได้ทุกคนสั่งสั่งใบสั่งได้ให้ได้ด่าได้ตีได้บอกได้ ก็มีมีหลานแม่พร้อมที่สิมา อ่าขับให้อยู่ วันนี้พ่อกับแม่ก็ได้ว่าเอาเอากะ ยังพ่อไปได้มาได้อยู่เขาก็จังเดี๋ยวแต่ว่าถามว่าคือเก่าบ่มันก็บ่คือเก่าล่ะแต่กี้แบบ ได้นอนพ่อกับโอ้ยพุ่นน่ะ นอนดึกๆพุ่นซุมื้อนี้ หรือมันเจ้าของบ่ปรับเจ้าของก็บ่รู้จักหรือปรับไปในทางที่บ่ถูกก็บ่รู้จัก พ่อสิได้นอนอ่าลงรถพ่อจะไปตรวจงานดูงาน ดูงานช่วงคอนเสิร์ตถ้าวันไหนเพลียๆพ่อก็จะขึ้นมางีบก่อนก็สิลุกขึ้นประมาณช่วงตลกลงไปแต่งหน้าหรือมื้อใดบ่ว่างก็คือคือบ่นอนเลย แล้วก็หลังจากแต่งหน้าอ่ามื้อใดง่วงก็สิประมาณ อ่าจบคอนเสิร์ตพ่อก็สิมานอน หรือคันมื้อใดบ่ง่วงบ่เมื่อยพ่อก็สิหลังคอนหลังลำเรื่องไปประมาณสองฉากสามฉากพ่อจั่งขึ้นมานอนจั่งซี้ ก็สิอยู่ประมาณนี้ บู บวมโซเดียม บวมโซเดียม ลด มาเดี๋ยวนะ โซเดียมโซเดียม อ่าคุณพ่อ พี่โตนี้เคย รอทั้ง อยากไปจังครับพ่อไปไปครับกินกาแฟดำตอนเช้าพ่อกินอยู่เด้กาแฟดำพอดีกินยามมื้อเช้า อาหารเย็นพ่อก็บ่กินพ่อกินแต่อาหารร้อนเดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องปรุงจากกระทะใหม่จั่งกิน สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีจ้าพ่อเอ๊ะน้ำก่อนวันนี้เป็นจอด ลงถามพ่อโอ้ยรถเขาสิจอดถ่ายอยู่แล้วเนาะ สิได้มาเบิ่งสัมพันธ์เมื่อไหร่อีกเนาะเบิ่งสัมพันธ์ ปีนี้ แต่ว่าเอ่อเพิ่นเซ็นไว้ปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์หรือหกเก้าเนาะ น่าจะเจ็ดศูนย์นะ หกเก้าถึงเจ็ดศูนย์แต่ว่าจ้างแล้วล่ะบึงสัมพันธ์จ้างแล้ว แต่พอลืมเบิ่งว่ามัน หกเก้าหรือเจ็ดศูนย์ น่าจะได้วันที่ ห้านี่ล่ะ วันที่ห้า ห้ากุมภา หนองคายสิบเจ็ดเมษาครับสิบเจ็ดเมษาวัดหลวงพ่อพระไสยนะครับ แต่มันจะมีอีกวัดหนึ่งอยู่พ่อว่าพ่อได้ไปเซ็นสัญญาอยู่ ก็ให้คนไปที่แสดงอีสาน ซี ไหม ก็ ใช่ใช่ครับพ่อไปเล่นอีสานตุ๊ดซี่กับลูกต้าวหยองครับ อ้าว รถคันนี้มาจอดอย่างนี้นี่หรือเปล่า อ๋อนึกว่ารถเจ้าของ รถสิบล้อ <laughs> นึกว่ารถหกล้อถึก ตำรวจ อ๋อ เป็นหนึ่งในดวงใจของแม่แม่ขอบคุณนะครับ อ่านเพน แม่เพนนี่ก็ว่าบ่แจ้ง นะครับก็เลยจึงอยากให้พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็น เพิ่มขึ้นมาอีกคือเก่านะครับเพราะว่าทุกคนก็ยังได้รู้ว่าเออยังอยู่อยู่ยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยว เอ ไอ ว่าเขาว่า มีการเคลื่อนไหวเขาดี ตัดเครดิตเท่า ด่านขุนทดปีหกเก้ามีไหมครับ ปีหกเก้าเดี๋ยวพอต้องไปเช็คอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเคยได้ยินว่าบ้านบ้านบ้านจันเด้เนาะแม่นบ่ บ้านหมอไอ้คุณหมอหยังก่อเหรอ ที่เป็นเจ้าภาพจ้างตลอด แต่มันมีก็สิมีบ้านจันนี่ล่ะ พระธาตุนาโดนปีหน้าล่ะ พ่อเอ๊ะ พระธาตุนาโดน เพิ่นยังบ่ทันสรุปครับ เพราะว่าวัดนี้เขาเจ้าสิหลังจากเสร็จงานเขาเจ้าจะสิสรุปอีกเที่ยหนึ่ง สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามาขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาทั้งเวลาทำงาน เวลาทำภารกิจ ส่วนตัวของพี่ของน้อง หาข้าวหาปลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครับที่เสียสละเวลาเข้ามากำลังใจมาเว้ามาคุยกับพ่อนะครับ เออ ได้รับชม ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าว่ารายการในนี้พ่อก็ลืมเลย ทั้งทั้ง YouTube ทั้งทั้งช่อง Channel ทั้งทางทีวีพ่อก็เลยบ่รู้ว่าช่องอยู่ช่องใด แต่ว่าก็ดีใจพี่น้องก็เขาเจ้าก็ให้เกียรติว่าจะเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโท และปริญญาที่จะ อ่าด็อกเตอร์ เขาเจ้าก็ให้เกียรติเขาว่าระเบียบวาทศิลป์เพื่อจะมาหาข้อมูลทำวิทยานิพนธ์หรือแม้แต่มื้อวานนี่ก็ของอ่า อ่าวัฒนธรรมญี่ปุ่น วัฒนธรรมญี่ปุ่นมันก็ให้ อ่าคนไทยนี่แหละให้คนไทยมาสัมภาษณ์พ่อทางโทรศัพท์ เพิ่นสนใจกับเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยอยากได้อยากได้อ่าความรู้จาก วัฒนธรรม